That I'm at an all-time.
เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว map นั่นเองนะฮะหรือโลกล้านปีของ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะในอดีตนะฮะก็ ล้านปีที่แล้วนะครับผมนะฮะโลกมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะใน Minecraft นะแต่ไม่มีไดโนเสาร์นั่นเองที่จริง map ชื่ออะไรไม่รู้แหละแต่ผมแต่งเองนะฮะ <laughs> นะก็โลกมันก็เป็นประมาณนี้นะต้นไม้นี่คือแบบต่างไปจากโลก Minecraft ปัจจุบันนี้มากเลยนะครับผมนะฮะดูดิดูพื้นนะฮะซึ่งมันดีมากเลยซึ่งมันเปลี่ยนบรรยากาศของ Minecraft ได้ดีมากเลยนะใครที่มาเล่นในโหมด Survival นะก็ถือว่า มันตื่นเต้นดีนะแล้วใส่ลง texture pack ไปด้วยนะฮะก็ถือว่าไม่ใช่โคตรสวยดูดิ โคตรลายตานะฮะบอกเลยนี่คือโลกล้านปีของ Minecraft นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองทัวร์ให้ดูกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างโอ้โหกว้างอยู่นะมันกว้างอยู่นะครับผมนะฮะซึ่ง เนี่ยมีโครงกระดูกด้วยนะมีโครงกระดูกพวกไดโนเสาร์นะฮะก็ โอ้ยเสียงดังไปนะฮะบอกแป๊บนึง มีกระดูกด้วยนะโอ้โหซึ่ง เป็นตัวอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่านะฮะไม่รู้นะฮะอันนี้ มีโครงกระดูกไว้ด้วยโคตรเท่นะเดี๋ยวผมขอแคปรูปแป๊บหนึ่งนะเอาไว้ทำปกเนาะโอเค ฝั่งไหนเดี๋ยวฝั่งไหนที่มันดูเหมือนไดโนเสาร์วะ เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาบเรียบร้อยนะครับผมนะโอเคเรามารีวิวต่อกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้โห นี่ก็เป็นภูเขานะซึ่งมันเหมือนจริงนะถ้า อยู่ที่สูงนะ ไออุณหภูมินะมันจะต่ำแล้วก็จะมีพวกน้ำแข็งนะครับผมนะที่สูงมันเย็นเอาง่ายๆนะครับน่าก็โอเคเรามาดูเขตหิมะกันบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งต้นไม้ก็นี่นะมีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีนะนี่ก็เป็นเขตของหิมะนั่นเองนะก็มี ก้อนน้ำแข็งเกาะอยู่ข้างๆนะครับผมนะซึ่งมันทำได้จริงเหมือนจริงนะฮะก็ถือว่าโอเคนะก็นี่ก็เป็นต้นไม้ที่โดนแช่แข็งนะครับผมนะ ก็มาดูกันเองนะฮะเอาง่ายๆเลยนะซึ่งแบบมันกว้างมากนะฮะกว้างมากผมคงไม่รีวิวไม่หมดหรอกนะฮะก็ โอเค ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเอ้ยตรงนี้คืออะไร ซึ่งเรารอบเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่ตรงกลางนะนี่คือเป็นกวาดกับบล็อกนะครับผมบล็อกหินบล็อก stone นะครับนะฮะก็ไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆทั้งสิ้นนะก็เป็นแบบโลกล้านปีมีปล่องภูเขาไฟด้วยนะลืมบอกนะครับผมนะฮะนี่ปล่องภูเขาไฟนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ เราไปดูอันอื่นนะฮะคืออะไร นะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นี่ก็โครงกระดูกนะเรามาแล้วนะ เฮ้ยตรงนี้มีเศษอีกโอ้โหเศษโครงกระดูกนะฮะก็เฮ้ยถือว่าดีนะฮะก็สำหรับ map นี้นะฮะใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะบ๊ายบายผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม